หัวข้อมีระบบหลังบ้านนะครับ มีระบบหลังบ้านหมายถึงว่า อันนี้จะเรียกหน้า Front End นะครับ ส่วนระบบหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหน้า Back End นะครับ หน้า Back End ของ CMS Joomla เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะขาวๆนะครับ ดูสะอาดตานะครับ ซึ่งการบริหารเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ภายในหน้านี้ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ เมนูเนื้อหาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนนี้หมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกการจัดการเนื้อหานะครับ เวลาเราเขียนเนื้อหาเนี่ยมันก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจัดหมวดหมู่นะครับ เลือกระดับ เลือก มีสมาชิกระดับไหนสามารถเข้ามาดูได้บ้างนะครับ ส่วนนี้ ก็สามารถตั้งหมวดหมู่ได้ด้วยนะครับ แล้วคือเว็บไซต์ CMS เนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆภายในเว็บไซต์ได้นะครับ อย่างหน้า นี้หน้า Front End นะครับ ถ้าเกิดผมอยากปรับคลิปมาไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ หรือว่า ปิดไม่ให้เห็นพวกเมนูต่างๆเนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้หมดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีระบุตำแหน่งไว้นะครับ เนี่ยครับ สีแดงๆนี่ก็คือพวกตำแหน่งนะครับ ก็คือเราสามารถโยกย้ายสับเปลี่ยนมันได้หมดนะครับ เกี่ยวกับ มีระบบหลังบ้านก็ขอ บรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณฮะ